และแล้ววันนี้ก็มาถึงวันที่รถจีนยอดจองมากกว่ารถญี่ปุ่นในมอเตอร์โชว์ปี 2025 ผ่านไปครึ่งงานแล้ว รถจีนรถญี่ปุ่นใครจองมากกว่ากันบ้างไปดูเลย Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของยอดจองในงานมอเตอร์โชว์ปี 2025 นะครับวันนี้จะพามาเจาะประเด็นนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของยอดจองแบ่งกันเลยนะครับว่าฝากฝั่งของรถจีนกับรถญี่ปุ่นนะครับเขาสู้กันยังไงนะครับและยอดจองแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะครับแต่เบื้องต้นขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะณปัจจุบันนี้นะครับทางด้านของแบรนด์จีนกับแบรนด์รถญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหปีนี้ดูท่าว่าอาจจะสู้กันไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่นะครับขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับถามว่าทำไมถึงบอกว่าอย่างนั้นนะฮะเพราะว่าขออนุญาตเล่าสถานการณ์ของรถจีนให้ฟังก่อนรถจีนปีนี้โอ้โหลดกันเละเทะเลยนะครับเปิดทั้งตัวใหม่ตัวเก่าปรับราคากันแบบอย่างโหดนะครับแต่ดูภาพแล้วเหมือนจะสู้กันเองนะครับเหมือนจะแข่งกันเองยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าฝากฝั่งของรถญี่ปุ่น แทบไม่เปิดตัวใหม่เลยนะฮะต้องขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น Honda ไม่ว่าจะเป็น Toyota Isuzu อะไรต่างๆนะครับแทบจะไม่มีรุ่นใหม่มาเลยนะครับทางฝากฝั่งของรถญี่ปุ่นเนี่ยดูจะเงียบเหงานะครับอาจจะไปเปิดหลังงานมอเตอร์โชว์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ภาพก็เลยกลายเป็นว่านะฮะปีนี้เนี่ยโอ้โหรถจีนมาแรงสุดๆเลยนะครับยอดจองนะฮะถล่มทลายเลยนะครับทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นก็เลยอาจจะ drop ไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่านะฮะอย่าพึ่งเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปจะมาสรุปให้ฟังสถานการณ์เป็นยังไงนะครับแต่เบื้องต้นพามาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับยอดจองเนี่ยเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างรถทางด้านของประเทศจีนกับประเทศญี่ปุ่นนะฮะมาดูฝากฝั่งของแบรนด์ญี่ปุ่นก่อนนะครับมีอยู่ 8 ยี่ห้อนะครับ8 ยี่ห้อเนี่ยรวมกันอยู่ที่นะฮะยอดจองเนี่ยครึ่งงานนะครับวันที่ 8 ในมอเตอร์โชว์ปี 2025 นี้นะครับอยู่ที่ 11,431 คันซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ 8 ยี่ห้อนะครับ 11,431 คันนะครับแล้วมาดูฝากฝั่งของแบรนด์จีนมั่งนะครับแบรนด์จีนเนี่ยจริงๆถ้า list อยู่ตรงนี้นะครับมีอยู่ 15 ยี่ห้อแต่ณปัจจุบันนะครับมีแค่เพียงนะครับ 12 ยี่ห้อเท่านั้นนะครับที่ส่งยอดจองเข้ามานะครับยอดจองณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 12,590 คันถ้าดูอย่างนี้นะฮะในแง่ของแบรนด์จากประเทศจีนจะมียอดจองนำนะฮะทางด้านของรถญี่ปุ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่านำกันไม่เยอะนะฮะนำกันอยู่หลักประมาณ 1,000 คันเท่านั้นนะครับ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าสู้กันน่าดูเหมือนกันนะครับแต่เพื่อนสมาชิกครับขออนุญาตบอกแบบนี้นะครับทางด้านของแบรนด์จีนเนี่ย3ยี่ห้อที่เขาไม่ส่งยอดจองเข้ามานะครับโอ้โหมียอดจองเพียบเลยยกตัวอย่างเช่น BYD นะครับอันนี้ที่พูดถึงนะฮะ 12,500 คันของแบรนด์จีนเนี่ยยังไม่รวม BYD เข้าไปด้วยนะครับ โอ้โห แล้ว BYD ปีนี้ก็ตั้งท่าว่าจะโกยยอดจองชนิดว่ามโหฬารเลยนะครับ เพราะว่าปรับราคายกค่ายนะฮะ อันนี้รอดูท้ายงานแล้วกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าแบรนด์จีนรวม BYD เข้าไปด้วย ยอดจองถล่มทลายขนาดไหนนะครับ แต่ฝากฝั่งของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ ทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้นะฮะออกมาหมดทุกรุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าตกเป็นรองนะครับ ในแง่ของยอดจองนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ทางด้านของแบรนด์ญี่ปุ่นนะ ตอนนี้นะครับ ในกลุ่มผู้นำของญี่ปุ่นเนี่ยมีเฉพาะ Toyota กับ Honda เท่านั้นนะครับมาดู Toyota ก่อน Toyota ตอนนี้เป็นผู้นำนะฮะ อันนี้ไม่ได้นำเฉพาะญี่ปุ่นนะครับ คือนำทุกยี่ห้อเลย ในมอเตอร์โชว์เนี่ย Toyota มียอดจองสูงที่สุดด้วยยอดจองที่ 4,573 คัน คิดเป็น 18.48% ของยี่ห้อทั้งหมดนะครับ นี่ยังคงเป็นอันดับ 1 นี่ยังคงเป็น number one อยู่นะครับ ก็คือ Toyota นะฮะ ส่วนอันดับ 2 ของแบรนด์ญี่ปุ่นก็คือ Honda Honda ณ ปัจจุบันนะครับ มียอดจองที่ 2,136 คันนะครับ ถ้าดูที่อันดับตอนนี้นะครับ ทางด้านของ Honda อยู่ที่อันดับ 5 นะครับ ถ้ารวมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะ Honda จะอยู่ที่อันดับ 5 นะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะน่าแปลกใจ เพราะเดิมทีนะฮะ Honda ขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้ Honda นี่คืออันดับ 2 นะครับหลายๆปีติดกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะงานไหนก็แล้วแต่ Honda เนี่ยเป็นรองแค่ Toyota เท่านั้นนะครับ แต่ก็มีบางปีนะที่ Honda จะขึ้นไปเป็นเบอร์ 1 เลยก็มีเหมือนกันนะครับ ยอดจองเช่นว่าหมื่นกว่าคันเกือบ 20,000 คัน นั่นคือภาพของ Honda แต่ที่กล่าวมาถึงตอนนี้นี่ก็คือภาพ Honda เหมือนกันของปีนี้นะครับ ยอดจองอยู่ที่ 2,000 คันนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าอยู่อันดับ 5 เนี่ย แต่ว่ายอดจองรวมก็ถือว่าดูดีนะครับ เพราะว่ายอดจองถ้าเกิดว่านับรวมกันนะฮะจนสิ้นงานแล้วเนี่ยจนจบงานแล้วเนี่ยได้มาสัก 4,000 กลางๆจะถือมัน 5,000 นี่คือถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ แต่ถ้ามองดูในแง่ของอันดับเนี่ยโอ้โหตกลงมาเยอะเหมือนกันนะครับ นี่มาดูฝากฝั่งของแบรนด์จากประเทศจีนบ้างนะครับ โอ้โห นี่ยกขบวนกันมาเลยเพื่อนสมาชิกครับ ไล่มาตั้งแต่ GAC มี Deepal มี MG Great Wall Motor Zeekr โหดทุกยี่ห้อนะฮะ เริ่มต้นจาก GAC ก่อน GAC ณ ปัจจุบันนะครับ ยอดจองเนี่ยครึ่งงานนะฮะวันที่ 8 นี้นะครับทำยอดจองได้ที่ 3,140 คัน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอยู่ที่ 12.69%นะครับของรถทุกรุ่นที่มีในงานนี้นะครับ ในอันดับอยู่ที่อันดับ 2 โอ้โห นี่คือภาพที่ค่อนข้างจะน่าตกใจมากนะครับ เพราะว่าทางด้านของ AION นะฮะ เป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับ และเดิมทีนะเขามีอยู่แค่รุ่นเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้นะ ก็มี GAC AION Y Plus เท่านั้นนะครับ ในปีก่อนๆ แต่ปีนี้มาหลายรุ่นนะครับ และตัวโหดด้วยนะครับ ก็เป็นทางด้านของ AION UT เปิดราคาเร้าใจเลยนะ เริ่มต้น 490,000 เท่านั้นนะครับ ตลาดแตกทันทีเลยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ยอดจองเปรี้ยงป้างเลย นี่คือภาพของ GAC ที่เป็นผู้นำนะครับ ทีนี้มาดูยี่ห้ออื่น ทางด้านของ Deepal เนี่ยณปัจจุบันนะครับ ยอดจองที่ 2,576 คัน คิดเป็น 10.41% นะครับ อยู่ที่อันดับ 3 ดีพอนี่ก็โหดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีตัว S05 มานะครับก็มีน้องง่วงด้วยนะครับ ก็คือฉางอันลูมินนะครับ ซึ่งกลับมาฮิตอยู่ตอนนี้ก็เลยทำให้ทางด้านของบูธของฉางอันแทบจะระเบิดเพื่อนๆสมาชิกครับ ทุกคนแย่งกันเข้าไปดูนะฮะรถอะไรก็ไม่รู้ถูกก็ถูก เท่ก็เท่ เทคโนโลยีก็เท่นะครับ นี่คือภาพของฉางอันนะครับ แล้วมาดูยี่ห้อถัดมานะครับ MG MG ปีนี้ก็ต้องบอกว่าสร้างเซอร์ไพรส์แบบมาก ๆ เลยนะครับ ยอดจองณปัจจุบันอยู่ที่ 2,176 คันนะฮะอยู่ที่อันดับ 4 นะครับ ทางด้านของ MG ปีนี้นะฮะก็ปรับราคาของ MG4 ลงมานะครับ เหลือ 550,000 เริ่มต้น 550,000นะครับแล้วก็มีรถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ MG S5 นะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวเริ่มต้น 700,000 ต้นๆ เท่านั้น อันนี้ก็เดือดพอๆกันนะครับ MG ก็เลยยอดจองพุ่งกระฉูดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ก็คือ Great Wall Motor นะครับ Great Wall Motor นี่โอ้โห แทง 300 นี่ยอดจองถล่มทลายนะครับ เกิน 800 คันไปแล้วนะครับ ซึ่งเดิมทีเขาตั้ง limit ไว้อยู่ที่ 800 คัน แต่เต็มไปตั้งแต่ 5 วันแรกนะครับ ยอดจอง 800 คัน นี่คือรถขนาดใหญ่ นี่คือรถยักษ์นะครับของกลุ่ม PPV ที่เข้ามาทำตลาดในไทยด้วยราคาเริ่มต้น 900,000 กว่าบาทเท่านั้น โอ้ตลาดแตกอย่างที่เห็นนี่แหละครับ นี่คือรถจีนนะครับฟากฝั่งของแบรนด์จีน 5 ยี่ห้อ ส่วนยี่ห้ออื่นๆนะฮะก็ทำยอดจองได้เรื่อยๆนะครับว่าอย่างนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหปีนี้แบรนด์จีนมาโหดจริงๆนะครับ ภาพที่เห็นก็เลยเป็นประมาณนี้เพื่อนสมาชิกครับ ทางด้านของรถญี่ปุ่น ยอดจองตอนนี้เป็นรองนะครับทางฝากฝั่งของแบรนด์จีนเนี่ยโอ้โหโหดทุกยี่ห้อเลยนะครับ รวมไปจนถึง BYD ด้วย ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่ทราบว่ายอดจองของ BYD อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อนสมาชิกต้องเข้าใจคำว่า BYD BYD เขาหวังจะเป็นผู้นำนะครับ หวังจะเป็นผู้นำหมายความว่าเขาอยากจะได้เบอร์หนึ่งเลยแหละนะครับ หมายความว่าโตโยต้าอยู่ตรงไหนยอดจองเท่าไหร่เขาอยากได้เท่านั้นเลย โอ้โห นี่ต้องบอกเลยนะฮะว่าปีนี้เรามารอลุ้นแล้วกันเขาจะแซงโตโยต้าไหม หรือถ้าไม่แซงโตโยต้าก็ตามกันไม่เยอะแน่นอนนะฮะ นี่คือภาพที่เขาแข่งขันกันอยู่ ถ้ารวมยอดของ BYD เข้ามาด้วย นั่นจะทำให้นะทางด้านของแบรนด์จีนยิ่งจะฉีกไปไกลเลยนะฮะ ยิ่งจะฉีกยิ่งจะนำรถฟากฝั่งของญี่ปุ่นไปเลย โอ้โห นี่เป็นภาพที่หลายท่านผมว่าน่าจะคาดไม่ถึงแน่นอนนะครับ แต่ว่านะเพื่อนสมาชิกครับ อันนี้คือภาพของยอดจอง แต่การซิ่งขออนุญาตสรุปตรงนี้แล้วกันนะครับ เหมือนที่แจ้งตรงช่วงต้นคลิปแล้วกันนะ ว่าการแข่งขันของรถจีนกับรถญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าเรามองในภาพของมอเตอร์โชว์นี่คืองานมหกรรมของรถแบรนด์จีนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านอกงานมอเตอร์โชว์ล่ะ ถ้ามองในแง่ของโชว์รูมทั่วประเทศล่ะ ทางด้านของรถญี่ปุ่นยังดูดีพอสมควรนะครับเพื่อนสมาชิกครับ ผมยกตัวอย่างนะ เช่น Toyota เป็นต้นนะฮะ ตอนแรกนะฮะเราเข้าใจว่า Toyota น่าจะเปิดตัวใหม่อย่างน้อยสักรุ่นหนึ่งในมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ แต่ไม่เปิดสักรุ่นเลย โอ้โห ถือว่าเป็นปีที่ไม่เปิดอะไรสักอย่างเลยนะฮะสำหรับ Toyota นะครับ แต่เพื่อนๆสมาชิกครับกาซิ่งนะฮะขออนุญาตยกอันนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะข่าวลือแล้วกันนะครับกาซิ่งไม่ได้รู้อะไรภายในของเขาทั้งสิ้นเลยนะฮะขออนุญาตบอกนี้นะครับเป็นข่าวลือล้วนๆโตโยต้าน่าจะเปิดรุ่นอย่างน้อยๆสัก 3 รุ่นนะครับภายในปีนี้ ซึ่งแต่ละรุ่นที่ไล่มาเนี่ยโหดทุกตัว อาจจะเป็นไปได้ไหมนะครับที่ Toyota อาจจะมาเปิดตัวในช่วงพฤษภาหรือมิถุนาเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับหรือว่าทางด้านของช่วงตุลานะครับหรือแม้แต่ช่วงปลายปีก่อนปีใหม่เลยนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะรุ่นที่เราได้รับข่าวลือมาเนี่ยโอ้โหแต่รุ่นโหดทุกตัว Fortuner อย่างนี้นะฮะ Revo ตัวใหม่อย่างนี้นะครับ Toyota Yaris Ativ ตัวที่เป็น HEV นะครับโอ้โหดทุกตัวทั้งนั้นเลยนะครับแต่นี่ข่าวลือนะฮะกันซิ่งไม่ได้รู้อะไรกับเขาทั้งหมดเลยนะครับเดาเอามั่วเอาทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดใน 3 รุ่นนี้ที่พูดถึงมานะฮะเขาเปิดรุ่นไหนก็แล้วแต่ผมมั่นใจนะฮะว่าแฟนๆชาวไทยนี่โอ้โหแห่ไปทางนั้นแน่นอนนะครับคนที่จองอยู่ในมอเตอร์โชว์อาจจะทิ้งจองมาเอานี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกสักระยะแล้วกันนะครับนี่คืออย่างน้อยๆนะของ Toyota นะครับแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นยกตัวอย่างเช่นอย่าง Isuzu อย่างนี้นะครับยอดจองนี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงฮะยอดจองภายในงานมอเตอร์โชว์ไม่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ายอดจองทั่วประเทศเนี่ยยังถือว่าโอเคอยู่และเขาได้รับมาตรการช่วยเหลือด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลนะครับบสย.มาค้ำประกันให้3ปีนะครับก็จะทำให้เราซื้อรถง่ายมากขึ้นนะครับตอนนี้คาดว่านะทางด้านโชว์รูมของ Isuzu น่าจะคึกคักแบบสุดๆเลยนะครับเขาอาจจะนะครับไปเจาะที่ทางด้านของต่างจังหวัดก็เป็นไปได้นะครับรอดูทางด้านของตัวยอดจดกับยอดขายแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่นี่คือภาพที่สะท้อนให้เห็นนะฮะว่าตลาดในปัจจุบันตลาดรถบ้านเราเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะน่าดูเหมือนกันการต่อสู้ของแบรนด์จีนกับแบรนด์ญี่ปุ่นยังไม่จบที่มอเตอร์โชว์แน่นอนเพื่อนสมาชิกครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะฮะค่อยๆมาอัปเดตสถานการณ์ว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่วันนี้เรามาจับตาดูที่ยอดจองเป็นหลักก่อนเหลืออีกครึ่งงานนะฮะทางด้านของรถจีนกับรถญี่ปุ่นก็จะสู้กันแบบไหนจะมันขนาดไหนใครจะได้ที่อันดับเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ